เยอะไม่ใช่ว่าจะแตกบ่อย โอ้ยปีไก่มาคนดู คูณไม่ออก อุ้ย พูดถึงคูณมาเลย เกมไหนที่มีคูณผมหวังคูณอย่างเดียวอะ ไม่ขออะไรมาก ขอแค่เข้าบ่อยๆอะคูณอะคนดู จะดีมากเลยนะถ้ามันเข้า มาดิคนดู เริ่มไหล เริ่มไหล บึ้ม สวย หนึ่งพันสองร้อย โอ้ย ใน ยี่สิบห้า ฟรีนี้ขอแตกคนโหดสักคอมโบให้หน่อย รอบเดียวจบเลย คือรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับผม ฟรีเกม เท่าไหร่เท่านั้นวันนี้คนดู <laughs> ได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็คือเลิกนะครับผมมาดูแค่นั้นแหละนะครับผมวันนี้
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะคุณดูนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมครัวมหัศจรรย์นั่นเองนะครับผมคุณดูในทุน หนึ่งหมื่น บาทอีกแล้วนะครับผม มาวันนี้ก็มาจัดอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไปลุยกัน let's go นะครับผมดูมา ยาวๆไปเลยละกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะคนดูนะครับผม ถ้าเราเปิดแบบโบนัสมันจะเป็นไงพ่อคนดู เดี๋ยวลองเปิดดูดิ เอ๊ เบ็ดเราก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับผมจากเก้าสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดบาทนะครับผม เพิ่มมาอีกอ่า สิบแปดบาทนะครับผม อันนี้น่าจะเปิดโหมดโบนัสหรือเปล่า มาดิคนดู มะนาวมานะครับสี่สิบครับผม โอเคสวยเลยคนดู แปดสิบห้าบาทนะครับผมดู พริกมานะครับผม โหดปีจัดคนดู โอ้โหไม่มีคูณนะเสียดายอยู่เหมือนกันคนดู มาดิ มาดิเพื่อนโอ้โห โหดโหดกันไปวันนี้ขอกำไรคุ้มๆแล้วกัน โอเคจังหวะนี้แหละนะครับผมสวยๆเลยนะก็ดูสวยอย่างนั้นแหละนะครับผม scatter เข้านะครับผมมาดูมา เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมสำหรับ spin นะคนดู ยี่สิบป่ะโอ้โหสิบหก สวยดิ สิบหกเก้าขอแค่แบบคูณมาแบบบึ้มบัมซัมเบ้ ขอคูณแบบบึ้มบัมซัมเบ้คนดู โบบากันไปครับผมสวยๆ โบบากันไปสวยๆนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม บึ้มสวย ยี่สิบสองบาท โอเคสวยเลยนะครับผม สี่ร้อยหกสิบแปด บาทแล้วนะครับผมตอนนี้ ไม่มีคูณโอ้ยเสียดายเลยคุณดู สภาพนะ โอ้โหเสียดายไม่มีคูณอ่ะคนดูถ้ามีคูณนี่บึ้มบึ้มเลยนะ โอ้โหแต่ไม่เป็นไรเพิ่งผ่านไปแค่สองนาทีนะครับผมคูณห้าหนึ่งตัวครับผมสวย อ๋อ ตัวจ่ายน้อยเกินนะครับผมดู โอ้โหไม่ไหวนะแบบนี้ มายังไงคนดูมา โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไปนะครับผมสำหรับโบนัสเกมได้มา หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับผมมาดู เดี๋ยวผมจะลองซื้อดูแล้วกันนะรอบนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม หมื่นสามพันไม่ถึงนะครับ มาสี่ scatter ก็พอนะครับผมดู ราคาเท่าไหร่นะจำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จำเลยคนดู สภาพเถอะนะคนดูโอ้โห มาคอยสวยยี่สิบฟรีได้ปะโอ้โหอย่างนั้นเลยครับผมมาดูยี่สิบห้าฟรีนะฮะ มาดิ เปิดแรกมา มอบไปหนึ่งทีนะครับผมมาดู โอ้โหสี่ร้อยห้าสิบครับ ยังไงฟรีเยอะไม่ใช่ว่าจะแตกบ่อย โอ้ยปีไก่มาคนดู คูณไม่ออกอุ้ยพูดถึงคูณมาเลย เกมไหนที่มีคูณผมหวังคูณอย่างเดียวอะ ไม่ขออะไรมาก ขอแค่เข้าบ่อยๆอะคูณอะคนดู จะดีมากเลยนะถ้ามันเข้า มาดิคนดูเริ่มไหล เริ่มไหลบึ้มสวย หนึ่งพันสองร้อย โอ้ยในยี่สิบห้าฟรีนี้ขอแตกคนโหดสักคอมโบให้หน่อย รอบเดียวจบเลยคือรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับผมฟรีเกม เท่าไหร่เท่านั้นวันนี้คนดู <laughs> ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือเลิกนะครับผมมาดูแค่นั้นแหละนะครับผมวันนี้ โอ้ย โอ้ย โอ้โห ขอคูณหน่อยจ้าคนดู ไม่มีคูณ สภาพเถอะนะ ไม่มีคูณ อะไรจะเค็มขนาดนั้น โอ้โห ไม่มีคูณ แต่มีมะนาว <laughs> โอ้ยสวย คูณสักตัวเถอะมา เฮ้ยคนดูคูณไม่เข้าคูณไม่มี โอเยส โอเยสไหลก็สวยคูณสักตัวไม่มี โอ้โห กูเลยเชื่อเขาเลย โอ้โห พอเราอยากให้มาไม่มางงมากเลยคนดู สภาพ เออ คูณสิบ แล้วดูตัวจ่าย ไหลก่อน โอ้โห แล้วดูตัวจ่ายนะคนดู โอ้โห ได้น้อยจัด มาปิดท้ายคอสวยหน่อยมา ปิดท้ายคอสวยหน่อยมา แล้วดูคนดูแล้วดู จบไหม จบไหม สี่พันหกร้อย เนี่ยครับผม เจ็ดพัน ซื้อไป หกพันเจ็ดร้อย รอบสุดท้ายนะ รอบนี้ให้รอบสุดท้ายนะ ไม่ได้ก็คือเลิกนะครับผม <laughs> เพราะว่าเหลือแค่เจ็ดร้อยบาท โอ้โห สภาพ ได้คูณเท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่ ได้สปินเท่าไหร่ สิบสาม โอ้ย เสียววาบเลย ตัวช่วยของเราก็คือคูณเลยนะ ตัวสำคัญเลย ตัวนี้นั่นแหละ <laughs> ตัวจ่ายไม่มีคูณตั้งสิบสาม เชื่อเลยก็ดู เชื่อเลยนะ อืม วันนี้ไม่ใช่วันของเรา ดูทรงแล้ว วันนี้ไม่ใช่วันของเราผมว่านะคนดู โอ้ย หรือว่าใช่ หรือว่าใช่ เออหือ พันสี่ มา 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 คูณสักตัว คูณสิบ คูณยี่ โอ้ย ถ้ามีคูณสักตัวนี่พีคเลยนะ แต่มันไม่มา อ่ะเจ็บปี อ่าฮะ โอเคครับผมก็เอาเป็นว่านะครับผมสำหรับความมหัศจรรย์วันนี้เราก็ขาดทุนนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวมีแก้มือแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.